ไม่สงสัยมากเลยค่ะพี่ บางคนไม่เคยโทษใครเลยนะ แต่โทษตัวเองทุกเรื่อง ตั้งแต่แมวไม่หันมามองก็ยังบอกว่า เพราะฉันไม่น่ารักพอ งานพลาดนิดเดียวยังตีตราตัวเองว่า เพราะเราแย่ แบบนี้มันคืออะไรคะพี่ โลกมันใจร้าย หรือจริง ๆ เราเป็นฝ่ายใจร้ายกับตัวเองก่อนกันแน่
ไม่เชื่อพี่เถอะ คนที่โทษตัวเองเป็นงานนี่ตัวดีเลยนะ ดูเผินๆ เหมือนอ่อนโยน มีความรับผิดชอบดีงาม แต่ข้างในคือซัดตัวเองหนักกว่าที่ใครเขาตำหนิซะอีก แบบว่าคนอื่นด่าหนึ่งแต่เขาตีตัวเอง10อะไหม
จริงค่ะพี่ ไม่เคยเห็นเพื่อนบางคนนะ แค่ทำแก้วตกยังขอโทษเป็น10รอบ เหมือนเป็นความผิดระดับชาติ แล้วที่น่าสงสารคือ พอมีใครปลอบ เขากลับยิ่งรู้สึกผิดกว่าเดิมอีก แบบดูสิ ทุกคนต้องมาปลอบ เพราะฉันทำตัวแย่ แล้วยังลากอารมณ์ตัวเองลงไปลึกกว่าเดิมอีก คือไม่รู้จะสงสารใครก่อนแล้วค่ะพี่ ระหว่างเขาหรือคนปลอบ
อันนี้เกิดบ่อยนะไม่ คนที่โทษตัวเองเก่งมากๆ มักจะผูกทุกเรื่องเข้าหาตัวเองแบบอัตโนมัติ เหมือนสมองใส่ฟิลเตอร์คำว่าเป็นเพราะฉันไว้ตลอด จะเล็กจะใหญ่ไม่สน ขอเอาตัวเองขึ้นเขียงก่อนเลย ตอนฟังพี่แค่รู้สึกว่า โอ้โห ถ้าเป็นเนื้อสเต็กคือโดนสับเละไปทั้งร้านแล้วค่ะ
แล้วพอเป็นแบบนี้บ่อยๆ ชีวิตมันเหนื่อยนะพี่ เหนื่อยแบบเรื่อยๆ ไม่ได้พักเลย เพราะอะไรก็ดูเป็นหลักฐานว่าตัวเองไม่ดีพอไปหมด แค่วันนี้ทำงานเสร็จช้าหน่อย ยังตีความเป็นเพราะเราไม่เก่ง ทั้งที่บางทีมันก็แค่รถติด หรือใครส่งงานช้า แต่เขาจะไม่เห็นมุมนี้เลย
พี่ว่าคนแบบนี้ไม่ได้อยากดราม่านะไมค์แต่เหมือนเขาเจ็บใจตัวเองก่อนให้ใครมาเจ็บใจใส่ เขาคิดว่าถ้ารับผิดก่อนจะควบคุมทุกอย่างได้มากกว่า แต่มันไม่จริงไง มันเหนื่อยกว่าเดิมอีกต่างหาก
ใช่ค่ะ และคำถามใหญ่วันนี้ก็คือทำไมเราทำแบบนั้น แล้วจะมีจุดไหนบ้างที่เราจะหยุดทันก่อนที่ตัวเองจะพังไปทั้งใจ
แล้วเราสองคนจะค่อยๆ แกะให้ฟังแบบไม่หนักหัวนะไมค์เพราะเรื่องนี้ลึกกว่าที่หลายคนคิด แต่ฟังง่ายกว่าที่หลายคนกลัว
และนี่คือ มายด์สแนค ที่เราเอาเรื่องหวิดๆมาย่อยไอ้กรุบกรอบ เหมือนขนมชิ้นเล็กๆสำหรับสมอง
ไม่ต้องเคี้ยวเยอะแต่ฟังแล้วสมองสดชื่นแน่นอน
งั้นไปต่อกันเลยพี่ ตอนนี้กำลังเข้มข้นมาก
เรื่องนี้ตรงๆเลยนะมาย คนที่ชอบโทษตัวเองไม่ใช่เพราะเขาอ่อนแอ ไม่ได้เพราะเขาอยากแบกโลกทั้งใบด้วยใจเดียวอะไรขนาดนั้นด้วย แต่เพราะข้างในลึกๆ เขาอยากควบคุมทุกอย่างต่างหาก
ควบคุมยังไงคะพี่ มายไม่ค่อยเข้าใจ ทำผิดคือผิดสิ ต้องเสียใจ แต่เกี่ยวอะไรกับการควบคุม
เกี่ยวมากเลยมาย เพราะดูดีๆนะ เวลาอะไรพลาด ถ้าเราโทษตัวเอง มันแปลว่าต้นเหตุอยู่ที่ฉัน แล้วถ้าต้นเหตุอยู่ที่ฉัน ฉันก็แก้ได้ เปลี่ยนได้ คุมได้ มันเหมือนเอาความรับผิดชอบทั้งหมดมากองที่ตัวเอง เพื่อหลีกหนีความจริงที่ว่าบางอย่างเราเปลี่ยนไม่ได้
อ่ มายเริ่มเห็นภาพแล้วค่ะ แบบว่าถ้าโทษคนอื่นหรือปัจจัยภายนอก มันทำให้รู้สึกว่าตัวเองเล็ก ๆ แล้วควบคุมอะไรไม่ได้ แต่ถ้าโทษตัวเอง มันเหมือนโลกยังอยู่ในมือเราอยู่ถูกไหมคะ
ใช่เลยไมค์นี่แหละประเด็นใหญ่ของคนที่โทษตัวเองเก่ง เขาไม่ได้อยากทำร้ายตัวเอง แต่เขากลัวความรู้สึกไร้อำนาจมากกว่า เขากลัวความจริงที่ว่าโลกเนี้ยมันไม่ได้เป็นไปตามใจเราทุกเรื่อง การโทษตัวเองเลยกลายเป็นเกราะที่ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองยังเป็นคนคุมเกมอยู่
อุ๊ย ถ้าคิดแบบนี้มันคือความปลอดภัยปลอมๆเลยนะพี่ แบบหวานน้ำตาลแต่มีพิษ คือกินแล้วเหมือนดีแต่ข้างในคือพัง
ใช่มากๆ เป็นความปลอดภัยแบบแวบเดียว แต่ผลเสียหนักมาก พอคิดดูนะ การโทษตัวเองมันง่ายกว่า เหมือนมีถนนลัดในหัว อะไรเกิด กระโดดสรุปว่าเพราะฉัน โดยไม่ต้องวิเคราะห์ปัจจัยอื่น ไม่ต้องยอมรับว่าบางอย่างมันเป็นเรื่องของระบบ คนอื่น หรือสถานการณ์ ไม่ต้องเผชิญความจริงนั้นเลย
เหมือนเป็นโหมด autopilot แบบลบๆเลยพี่ แบบอัตโนมัติปุ๊บก็เอาตัวเองขึ้นเขียง ไม่ดูรายละเอียดอะไรทั้งนั้น
ถูกต้องไหม แต่ฟังดูดีเนาะเป็นคนรับผิดชอบ แต่จริง ๆ แล้วเป็นการรับผิดเกินจริงต่างหาก พอทุกสถานการณ์โยงเข้าที่ตัวเองหมด มันเจ็บไม่หยุดอะบาดลึกแต่แก้อะไรไม่ได้จริง เพราะต้นเหตุจริงของปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เขา
พี่ งั้นคือคนกลุ่มนี้จะรู้สึกว่าควบคุมได้ แต่ชีวิตจริงกลับควบคุมได้น้อยกว่าเดิม
นั่นแหละไมค์มันเป็นกับดักเลยนะ เหมือนฉีดอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกดีแป๊บเดียว แต่ผลข้างเคียงจะตามมาทีหลังเต็มๆ เพราะเวลาเรากลัวความจริงว่าบางเรื่องมันไม่ใช่ความผิดเรา เราจะหนีไปใช้วิธีที่ทำให้รู้สึกมั่นใจขึ้นในตอนนั้น แต่ทำร้ายตัวเองในระยะยาว
แล้วผลคืออะไรคะพี่
ผลคือเราจะเริ่มมองทุกเรื่องผ่านแว่นเดียว แว่นที่เขียนว่าเพราะฉัน ทั้งที่จริง ๆ แล้วมันแค่เศษมุมหนึ่งของเหตุการณ์เท่านั้น มันทำให้รู้สึกผิดแม้เรื่องที่ไม่เกี่ยวกับเรา มันทำให้เราตีความทุกอย่างผิดด้าน และที่สำคัญมันทำให้เราปิดตาไม่มองความจริงที่หลากหลายกว่าที่คิด
โอเคพี่ งั้นขอสรุปแบบชัดๆหน่อยได้ไหมคะ
สรุปสั้น ๆ เลยนะไมค์ การโทษตัวเองคือกลไกเอาตัวรอดของสมองค่ะ มันทำให้รู้สึกเหมือนเรายังจับพวงมาลัยอยู่ แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นวิธีที่บาดตัวเองมากที่สุด และหลอกเราว่าเราคุมได้ทั้งที่ไม่ได้คุมจริงอะไรเลย
พูดง่ายๆ คือมันเป็นวิธีให้ความสงบปลอมๆ แต่แลกกับหัวใจที่ช้ำหนักกว่าเดิม
ใช่ค่ะไมค์แล้วตอนต่อไปเราจะไปดูรากลึกจริง ๆ ว่าคนกลุ่มนี้โตมายังไงทำไมถึงผูกชะตาทุกอย่างเข้ากับตัวเองขนาดนั้น ฟังต่อคือได้เปิดโลกอีกชั้นแน่นอน
ไม่ เวลาเราพูดถึงคนที่โทษตัวเองเก่ง มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะอยู่ดีๆ สมองเขาคิดอยากซัดตัวเองนะ แต่มันมีรากลึกมากกว่าที่เห็น พี่สแน็คสรุปมา 4 เหตุผลหลักๆ ที่โผล่มาบ่อยที่สุด เดี๋ยวพี่ไล่ให้ทีละอันนะ อันแรกคือบ้านที่ใช้ความผิดเป็นตัวกำหนดคุณค่า แบบว่าทำผิดปุ๊บ ถูกเมิน ไม่คุยด้วย หรือถูกดุแรงๆ พอมีประสบการณ์แบบนี้ซ้ำๆ สมองจะเชื่อเลยว่า ฉันต้องดี 100%เท่านั้นถึงจะสมควรถูกรัก ไม่ลองคิดดูนะ ถ้าเด็กต้องกดดันตัวเองทุกวันแบบนี้ โตขึ้นเขาจะกลัวความผิดมากขนาดไหน
อือหือ แค่คิดก็เหนื่อยแล้วค่ะพี่ แบบไม่กล้าแม้แต่ทำผิดพลาดเล็กๆ เพราะกลัวว่าความรักจะหายไปอีกอะ
ใช่เลยไหมพอโตมาก็เลยเลือกทางที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับใจเขา คือโทษตัวเองก่อนใคร เพราะถ้าฉันผิด ฉันยังแก้ได้ แต่ถ้าคนอื่นผิด โลกมันไม่แน่นอน เขารับความเสี่ยงนั้นไม่ได้เลย อันที่สองคือแบบสมองล้วนๆเลยนะไมค์สมองมนุษย์ชอบหาความเชื่อมโยง ถ้าในวัยเด็กหรือวัยรุ่น เจอเหตุการณ์หลายครั้งที่เรื่องพังมาพร้อมกับเราทำพลาด สมองจะสร้างทางด่วนว่าล้มเหลวเท่ากับฉัน พอโตมาเจออะไรผิดคาด สมองจะวิ่งเข้าอุโมงค์นี้ทันทีแบบไม่ต้องคิดเลย
อ้าว งั้นเหมือนกดปุ่มลัดในหัวใช่ไหมคะพี่ เหตุการณ์จริงอาจมีอีก10ปัจจัย แต่สมองไม่สนแล้ว เพราะชินกับคำตอบเดียวว่า เพราะเรา
ถูกต้องเลยไมค์แล้วที่น่ากลัวคือ ยิ่งใช้เส้นทางนี้ยิ่งเร็วขึ้น เหมือนเล่นเกม ยิ่งเก็บ skill ยิ่งไว ความผิดพลาดเล็กๆ ก็กลายเป็นข้อสรุปใหญ่ ๆ ว่าฉันแย่ ทั้งที่จริง ๆ มันเป็นแค่เศษส่วนเล็กๆ ของเหตุการณ์เท่านั้น อันที่ 3 คือแบบที่พี่เห็นบ่อยมาก Hyper Responsibility หรือใจดีจนเป็นภาระของตัวเองนั่นแหละ เหตุการณ์เกิดจากเรา 10%แต่เราดันแบก 200%บางคนกลายเป็นผู้จัดการโลกระดับนานาชาติแบบไม่ได้สมัคร มองว่าทุกอย่างในชีวิตคนรอบตัวมันต้องเกี่ยวกับฉันแน่ๆ ทั้งที่ความจริงคือมันไม่ได้เกี่ยวเลย
ไม่เคยเห็นคนแบบเนี้ยค่ะพี่ ใครทะเลาะกันก็คิดว่าเป็นเพราะเขา เพื่อนไม่ตอบไลน์ก็คิดว่าตัวเองทำอะไรผิด คือแบกหมดไม่เว้นแม้แต่เรื่องไม่ได้เกี่ยวกับเขาเลยนะ
ใช่เลยไมค์พี่ถึงบอกว่าเป็นโรคใจดีเกินเหตุ เพราะคนแบบนี้มีความตั้งใจดีนะ แต่ความดีที่ไม่มีขอบเขตกลายเป็นความทุกข์ของตัวเอง และบางทีก็เป็นภาระใจของคนรอบตัวไปด้วย อันสุดท้ายคือคนที่ใส่แว่นวิจารณ์ตัวเองตลอดเวลา ไม่ว่าจะทำเรื่องดีแค่ไหน ก็หาข้อผิดให้ตัวเองได้ทุกจุด แว่นนี้มันไม่ใช่แว่นธรรมดานะไมค์มันเป็นแว่นขยายเฉพาะข้อเสีย
แล้วแว่นพี่สแน็คว่าเนี่ยเป็นแว่นแบบไหนคะ แว่นดำหรือแว่นกันแดดคะ
เป็นแว่นที่ขยายแต่ข้อเสียไมค์ใส่แล้วเห็นแต่จุดพลาด แต่ไม่เห็นคุณค่าของตัวเองเลย พอเป็นแบบนี้นานๆ คนพวกนี้จะเชื่อจริง ๆ ว่าตัวเองด้อย ทั้งที่หลักฐานจริงในชีวิตบอกตรงกันข้ามหมดเลย
พอรวมกันสี่เหตุผลนี่นะพี่ มายรู้เลยว่าคนที่โทษตัวเองตลอดมันไม่ได้อ่อนแอ แต่มันเป็นชุดความเชื่อที่ถูกสร้างจากความกลัว ความเคยชิน และประสบการณ์ไม่ดีที่ฝังลึกจริง ๆ
ใช่เลยไมค์และยิ่งเราเข้าใจรากพวกนี้ เราจะยิ่งรู้ว่าคนที่โทษตัวเองเก่ง เขาไม่ได้อยากเป็นแบบนี้ เขาแค่ยังไม่รู้ว่าโลกใบนี้มีมุมที่เขาไม่ต้องแบกทุกอย่างก็ได้ เดี๋ยวช่วงต่อไปพี่จะพาลงลึกว่าทำไมปลอบยังไงก็ไม่หยุดโทษตัวเอง ฟังแล้วจะอ๋อเลย
พี่มายมีคำถามแรงๆหน่อยอะค่ะ คือทำไมบางคนพอเราปลอบแล้ว เขาไม่ดีขึ้นเลยอะคะ ยิ่งปลอบเหมือนยิ่งโทษตัวเองหนักกว่าเดิมอีก แบบปลอบไปปลอบมา คนปลอบนี่จะมาดิ่งแทนแล้วนะพี่สแน็ค
เพราะคำปลอบมันไม่ตรงกับภาพในหัวเขานะสิมาย คนที่โทษตัวเองเก่ง เขามีความเชื่อพื้นฐานในใจอยู่ก่อนแล้วว่า ฉันต้องผิด มันเหมือนสมองตั้งค่า default ไว้เลยว่า ถ้ารู้สึกไม่ดี เราต้องเป็นต้นเหตุ
โอ้โห เหมือนตั้งโปรแกรมล่วงหน้าไว้เลยใช่ไหมคะพี่ ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิด ก็จะโหลดหน้าเดียวขึ้นมาว่า เพราะฉันผิดแน่
ใช่เลยไม้ เพราะฉะนั้นเวลามีคนปลอบ เช่น ไม่ใช่ความผิดเธอนะ หรืออย่าโทษตัวเองเลย มันไม่ได้เข้าไปเปลี่ยนอะไรเลยในใจเขา ตรงกันข้าม มันไปกระแทกกับสิ่งที่เขาเชื่อมาเป็น 10 ปี พอโดนขัด สมองจะต่อต้านทันที เหมือนมีปุ่ม reject อัตโนมัติ
จริงค่ะพี่ ไม่เคยเจอเลยนะ ปลอบเสร็จเขากลับร้องไห้หนักกว่าเดิม แล้วพูดว่า เห็นไหม ทุกคนต้องมาปลอบเพราะฉันทำตัวแย่อีกแล้ว คือแปลงคำปลอบให้กลายเป็นหลักฐานยืนยันว่าตัวเองแย่ไปเฉยเลย
นั่นแหละไม้ คนแบบนี้เขาไม่ได้แปลคำปลอบเป็นกำลังใจ เขาแปลเป็นฉันกำลังสร้างภาระให้คนอื่น พอคิดแบบนั้นก็ยิ่งรู้สึกผิดมากกว่าเดิม แล้วก็ลงหลุมเร็วกว่าเดิมอีก พี่ถึงบอกเสมอว่า คนที่โทษตัวเองเก่งเนี่ยไม่ได้แค่ใจบางนะ แต่สมองเขามีระบบคิดที่บิดไปแล้วโดยไม่รู้ตัว
งั้นคือคำปลอบมันไปสวนกับระบบในหัวทำให้เขาดีดกลับแรงกว่าเดิม
ถูกต้องเลยไม้ มันเหมือนเวลาคนกำลังจมอยู่ในน้ำลึก แต่เราพยายามดึงขึ้นอย่างแรง เขาจะสะบัด เพราะเขาไม่ชินกับอากาศด้านบน และกลัวว่าขึ้นมาแล้วจะเจ็บมากกว่าอยู่ข้างล่าง การปลอบเลยกลายเป็นแรงดึงที่เขายังไม่พร้อมรับทำให้เขาเออออด้วยไม่ได้แม้แต่คำเดียว
แล้วแบบนี้คนปลอบไม่พังไปก่อนเหรอคะพี่ เพราะบางทีปลอบทั้งคืน สุดท้ายเราเนี่ยแหละหมดแรงก่อน
โอ้ย หลายคนเสียน้ำตาเพราะปลอบผิดคนมาเยอะแล้วค่ะไม้ คือพอเราพยายามช่วยใครสักคนด้วยความหวังดี แต่เขาฟังแล้วกลับยิ่งตีตัวเองหนักกว่าเดิม เราจะรู้สึกว่าพูดอะไรก็พัง พอเจอบ่อยๆนะก็หมดแรง แล้วบางคนกลายเป็นแบกความรู้สึกผิดแทนเขาอีกทอดเลยด้วยซ้ำ
จริงค่ะพี่ เหมือนพอเขาไม่หยุดโทษตัวเอง แล้วก็รู้สึกผิดที่ช่วยเขาไม่ได้อีก เป็นโดมิโนเลยนะพี่
ใช่เลยไม้ นั่นแหละคือความโหดของพฤติกรรมแบบนี้ เพราะมันเป็นระบบปิด คนโทษตัวเองก็อยู่ในหลุมของตัวเอง ส่วนคนปลอบก็ถูกดูดลงไปด้วย ถ้าไม่รู้วิธีคุยกันไม่นานก็พังทั้งคู่
ฟังแล้วน่ากลัวนะคะพี่ แบบคนที่ตั้งใจจะช่วยโดนดึงลงหลุมไปด้วยเฉยเลย
ก็เพราะฉะนั้นแหละไม้ เราถึงต้องเข้าใจว่าการปลอบที่ดีที่สุด ไม่ใช่การบอกว่าอย่าโทษตัวเองเลย แต่คือการช่วยเขามองเหตุการณ์ตามความจริงทีละนิด ให้เขาค่อยๆเห็นว่าโลกไม่ได้ถล่มเพราะเขา แล้วบางอย่างมันไม่ได้เกี่ยวกับเขาเลยด้วยซ้ำแต่ต้องทำแบบใจเย็น ไม่ใช่ลุยปลอบจนเขารู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระ
งั้นช่วงถัดไปพี่จะพาเราไปดูใช่ไหมคะ ว่าทำยังไงให้คนแบบนี้หยุดด่าตัวเอง โดยไม่ต้อง force เขา
ใช่เลยไม้ ช่วงต่อไปนี่แหละ ตัวช่วยจริง ไม่ได้แค่ปลอบ แต่ทำให้เขาค่อยๆ เปลี่ยนมุมมองจากข้างใน ไม่พอเรารู้แล้วว่าการโทษตัวเองมันเป็นระบบอัตโนมัติของสมอง บวกกับประสบการณ์ชีวิตที่ฝังมาเป็น 10 ปี สิ่งสำคัญต่อจากนี้ไม่ใช่การบอกว่า หยุดโทษตัวเองนะ เพราะมันไม่ work อยู่แล้ว แต่คือการค่อยๆ เปลี่ยนแว่นที่เขาใช้มองตัวเอง ให้มันสมเหตุสมผลขึ้นทีละนิด เดี๋ยวพี่แยกเป็นข้อๆให้ดูนะ ข้อแรกเลยคือ ต้องแยกให้ได้ว่าเหตุการณ์ผิดพลาดกับคุณค่าในตัวเรา มันไม่ใช่เรื่องเดียวกัน มาสังเกตไหม คนที่โทษตัวเองเก่ง เวลาเขาทำผิด เขาไม่ได้คิดว่าเหตุการณ์มันพลาด แต่เขาจะสรุปทันทีว่า ฉันเป็นคนไม่ดีพอ ฉันล้มเหลวอีกแล้ว พี่อยากให้ลองหยุดและถามตัวเองว่า มันพลาดเพราะอะไรแน่ เพราะเราหรือเพราะบริบท และต่อให้เป็นเพราะเราจริง ๆ มันก็เป็นการพลาดหนึ่งเหตุการณ์ ไม่ใช่คำตัดสินทั้งชีวิต
จริงค่ะพี่ มายเห็นหลายคนเอาเหตุการณ์หนึ่งไปเหมารวมตัวเองทั้งชีวิต ทั้งที่จริงมันแค่เรื่องหนึ่งในร้อยเรื่องที่เขาทำดีมาก่อนแล้วด้วยซ้ำ
อันนี้เด็ดมากมาย เพราะมันตัดอคติในหัวได้ดีเลย เวลารู้สึกผิดให้ลองถามตัวเองว่า ถ้าเพื่อนทำแบบนี้ เราจะด่าเขาแรงเท่าที่ด่าตัวเองไหม เกือบ 90%ของคำตอบจะคือ ไม่ เพราะอะไร เพราะเราเมตตาคนอื่นมากกว่าเมตนาตัวเองเสมอ
จริงพี่มายเคยถามตัวเองแบบนี้ แล้วมันชัดมากเลยนะ ว่าเราตีตัวเองเกินจริงไปเยอะมาก ทั้งที่ถ้าเพื่อนทำมายคงบอกว่าไม่เป็นไรหรอกมันพลาดได้ แต่พอตัวเองทำมายด่าเหมือนทำผิดระดับจักรวาลอะพี่
นั่นแหละไมค์พี่ถึงบอกว่าคำถามเนี่ยมันเหมือนเอากระจกมาส่องความไม่แฟร์ของเราที่มีต่อตัวเอง มันไม่ได้ช่วยให้เราหลบความจริงนะ แต่ช่วยให้เรากลับมามองเหตุการณ์ด้วยมาตรฐานเดียวกับที่ใช้กับคนอื่น ซึ่งส่วนใหญ่จะอ่อนโยนกว่าเยอะ ข้อ 3 คือเราต้องเลิกตัดสินตัวเองด้วยความรู้สึก เพราะความรู้สึกมันเอียงได้ง่ายมาก ให้กลับไปดูตามหลักฐานแทน เช่น เหตุเกิดจากอะไรจริง ๆ เราผิดกี่เปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เราแก้ได้มีอะไรบ้าง อะไรเป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ หลายครั้งพอเราไล่ดูแบบนี้ จะเห็นเลยว่าความผิดมันไม่ได้อยู่ที่เราคนเดียว และบางทีเราผิดแค่ 20%ด้วยซ้ำ แต่ตอนรู้สึกเราแบกไป 200%แล้ว
พี่มายนี่โดนเต็มๆข้อนี้เลยค่ะ บางทีผิดนิดเดียว แต่คิดว่าตัวเองเป็นต้นเหตุของทุกเรื่อง พอไล่หลักฐานจริง ๆ กลายเป็นว่าเราแค่หนึ่งในปัจจัยเล็กๆ มาก ๆ เท่านั้นเอง
ใช่ไหม
การดูเอาข้อเท็จจริงมันช่วยให้สมองหยุดอารมณ์ก่อน แล้วค่อยประเมินเหตุการณ์อย่างเป็นธรรมขึ้น ไม่ใช่ตัดสินตัวเองแบบเหมารวมทั้งหมด ข้อสุดท้ายคือ การให้ตัวเองสิทธิ์ที่จะพลาดได้เหมือนคนอื่น นี่ไม่ใช่การอวยตัวเองนะ แต่คือการยอมรับความเป็นมนุษย์จริง ๆ มนุษย์ทุกคนผิดพลาดได้ ไม่มีใครแม่นเป๊ะ 100%ตลอดเวลา การกดดันให้ตัวเองเป็นหุ่นยนต์ไร้ที่ติ มันทำให้ใจเราหนักขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่จำเป็น
พี่สแน็คมนุษย์ธรรมดาคือกินแล้วง่วงใช่ไหมคะเพราะมากินข้าวเที่ยงทีไรง่วงทุกทีเลยค่ะ
ใช่เลยไมค์มนุษย์ธรรมดาก็คือแบบนั้นแหละ มีง่วง มีเหนื่อย มีพลาดบ้างเป็นเรื่องปกติ เราไม่ได้ต้องเป็นคนที่ถูกเสมอ เราแค่ต้องเป็นคนที่พร้อมแก้ และพร้อมเรียนรู้เท่านั้นก็พอแล้ว 4 ข้อนี้ไม่ได้ทำให้เราหนีความรับผิดชอบนะไมค์แต่มันทำให้เรากลับมาใช้ความรับผิดชอบกับตัวเองแบบพอดี ไม่ใช่แบบลงโทษตัวเองเกินเหตุ พอเรามองตัวเองด้วยแว่นที่ตรงขึ้น ชีวิตมันจะเบาลงจริง ๆ
หมายว่าหลายคนต้องร้องอ๋อเลยค่ะพี่ เพราะมันเป็นวิธีที่ไม่ต้องโกหกตัวเอง ไม่ต้องอวยตัวเองเกินจริง แต่ช่วยให้ใจเราไม่ต้องเจ็บซ้ำเอง
มายบางคนไม่ได้โทษตัวเองเพราะอยากรับผิดชอบนะ เขาไม่ได้อยากทำตัวเป็นคนดีเว่อร์ๆอะไรหรอก แต่ลึกๆเขาคิดว่า ฉันมีค่าแค่ตอนที่ฉันไม่ผิดพลาดต่างหาก พอมีอะไรพลาดนิดเดียว เขาจะรีบซัดตัวเองก่อน เพราะกลัวว่าถ้ายอมรับว่าตัวเองไม่เป๊ะ เขาจะไม่คู่ควรกับความรัก ความเข้าใจ หรือแม้แต่การอยู่ในที่ที่เขาอยู่ตอนนี้
ฟังแล้วรู้สึกเลยนะคะพี่ ว่าคนแบบเนี้ยเขาเหนื่อยกับการเป็นตัวเองมากจริง ๆ แต่ไมค์ก็แอบคิดว่า ถ้าวันหนึ่งเขาเริ่มเห็นว่า ความผิดพลาดไม่ได้ลดคุณค่าของเขา ถ้าเขาเห็นว่าตัวเองยังน่ารักได้ ยังมีความหมายได้ แม้จะไม่ได้สมบูรณ์แบบ แบบนั้นเขาจะหยุดด่าตัวเอง โดยไม่รู้ตัวใช่ไหมคะ
ใช่เลยไมค์บางทีการหายใจสบายขึ้นไม่ได้มาจากการเป็นคนที่ไม่มีข้อผิดพลาดนะ แต่มาจากวันที่เราไม่ซ้ำเติมตัวเองเวลาเราพลาดต่างหาก ชีวิตมันไม่ได้ต้องการคนที่ถูกเสมอ แต่ต้องการคนที่พร้อมให้อภัยตัวเอง ก่อนจะให้อภัยใครด้วยซ้ำ
ฟังแล้วมันโล่งเลยนะคะพี่ เหมือนเข้าใจว่าคนเราจะเริ่มโตจริง ๆ ตอนที่รู้สึกว่า ฉันพลาดได้ แต่ฉันยังเป็นฉันคนเดิมที่มีค่า นี่แหละค่ะที่ทำให้ใจเบาขึ้นเยอะเลย
และเมื่อใครสักคนเริ่มเปลี่ยนจากการตีตัวเอง ไปเป็นการดูแลตัวเอง เขาจะค่อยๆเห็นว่าชีวิตไม่ต้องแข็งแรงทุกจุดก็ยังสวยงามได้ ความผิดพลาดไม่ใช่ตราบาป มันคือพื้นที่ให้หัวใจเราเติบโต
นี่คือ มายด์สแนค ขนมชิ้นเล็กสำหรับสมองที่อยากเข้าใจตัวเองมากขึ้น และอยากเลิกทำร้ายตัวเองแบบไม่รู้ตัว
แล้วเจอกันตอนหน้า เรื่องไหนที่ทำให้ใจเราติดอยู่กับกับดักเดิมๆ เดี๋ยวพวกเราหยิบมาคุยกันให้เบาขึ้นอีกหน่อยนะ